สวัสดีค่ะ ผานขุดมันช่างยาอุบลค่ะ ผานขุดมันราคาเก้าพันบาทค่ะ ยังบ่ทันรวมจัดส่งเด้อค่ะ ราคานี้คือรับหน้าบ้านเลยค่ะ บ้านก็อยู่อำเภอโขงเจียมค่ะ ผู้ใดก็ถามเข้ามาว่าช่างอยู่แถวใดน้อของจังหวัดอุบลเนาะค่ะ ช่างอยู่อำเภอโขงเจียมเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดสิมาก็ปักมาได้เลยค่ะ โรงเรียนบ้านดงมะไฟเนาะค่ะ
แอดไลน์แอดไลน์
หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้ค่ะ เบอร์โทรก็ ศูนย์แปดแปด หนึ่งศูนย์เก้า สี่สี่สองสี่ ค่ะ ราคาผานเก้าพันบาทบ่ทันรวมจัดส่งเด้อค่ะ ผานตัวนี้ก็มีล็อตนี้ก็ มื้อวานนี้ก็เอาไปส่งแล้วสองตัวค่ะ ล็อตนี้มีเจ็ดตัวค่ะ แต่ว่ามีเจ้าของหมดแล้วเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาได้ค่ะ แต่ว่าช่างจะไปส่งล็อตนี้ก่อนแล้วค่อยกลับมาจากเหนือแล้วจะได้มาเฮ็ดให้อีกจั่งซี้ จั่งซี้นะค่ะ อ่า ล็อตนี้สิไปไสแหน่บ่คะ ล็อตนี้จะมีไป อ่า อ่า ร้อยเอ็ดค่ะ แล้วก็เมืองเลย แล้วก็กำแพงเพชรสองตัวค่ะ แล้วก็อยู่ อ่า พิษณุโลกตัวหนึ่ง แล้วก็อยู่น่านค่ะหนึ่งตัวเนาะค่ะ ไล่ไปตามลำดับเลยค่ะ ผานขุดมันนี่ใช้รถไถรุ่นคูโบต้ารุ่น L ถ้าเป็นยันม่าก็เป็นยันม่าของอิหยังน้อ
สี่เก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ด
อ่า
ได้ใบผานนะครับใบยี่สิบสี่แต่ว่าพี่น้องบ่ได้สลักนะครับ สลักสามารถใช้สลักเดิมได้นะครับ เพื่อประหยัดแต่ว่าไทยอยากได้ดีเพิ่มเงินห้าร้อยบาทจัดให้ได้นะครับ
อ่า ค่ะ
ขอให้บอก
ขอให้บอกค่ะ พร้อมใช้งานค่ะ บ่มีแต่สลักเนาะค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นถามว่าพร้อมใช้งานอยู่บ่น้อ พร้อมใช้ค่ะ มีใบ ใบผานใบยี่สิบสี่ค่ะ บ่แม่นใบยี่สิบสองนะคะ เป็นใบยี่สิบสี่ ลักษณะก็สิเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เก็บเงินหน้าบ้านค่ะ บ่มีมัดจำเนาะ ผานช่างยาค่ะ ช่างยา หรือว่า YouTube ก็เป็น YouTube ของภูผาเนาะค่ะ ผู้ลางคนว่าช่างภูผาบ่ บ่แม่นช่างภูผาเด้อค่ะ ช่างยาค่ะ นี่ค่ะ งามบ่คะ อันนี้มีเจ้าของหมดแล้วเด้อค่ะ ก็มีผู้โทรมาเรื่อยอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ยังเฮ็ดบ่ทันแล้ว ยังเฮ็ดบ่ทันค่ะ ต้องไปส่งล็อตนี้ซะก่อนจั่งกลับมาจั่งสิได้มาเฮ็ดให้นะคะ ไปซื้อเหล็กกลับมาก็ใช้เวลาเฮ็ดบ่โดนค่ะ แต่ว่าก็ผู้ท่าได้ก็ท่าอยู่ ผู้ท่าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะ โทรมาถาม โทรมาคุยกันได้ค่ะ นี่ สีก็งามกว่าซุรอบอยู่เดะ <laughs> สวยไหมคะ ในรูปมันอาจจะเบิ่งแบบว่าน้อยน้อยเนาะค่ะ แต่ว่าตัวจริงแล้ว อุ๊ย คักอยู่เดะ ว่าไม่ได้ ช่างเพิ่นเมื่อยค่ะ มื้อนี้ก็เลยทำหน้าที่เป็นลูกน้องเพิ่นหนึ่งวัน ในการถ่ายวิดีโอเนาะค่ะ เฮ็ดทุกมื้อเลยค่ะ บ่มีมื้อหยุดค่ะ แต่ว่าหั้นบ่ทันลูกค้า ค่ะ ว่างว่างแหน่เพิ่นก็สิไปไถนาค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันว่างเนาะ เพิ่นก็ยังสิไถนาแล้วก็ไปเฮ็ดเองคือกันค่ะ เฮ็ดเองทุกอย่างเลยบ่ได้จ้างเขาค่ะ ช่างนี่ก็มีมันอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ไปขวดให้เบิ่ง บ่ทันได้มีเวลาไปตัดลำ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าไปตัดลำไปหยังหนูสิไปรีวิวให้เบิ่งอีกรอบ แต่ว่าก็จักสิยามใดค่ะ เพราะว่าออเดอร์ก็ยังลูกค้าเพิ่นสั่งเข้ามาก็ยังมีอยู่ค่ะ ก็ยังหลายอยู่ สิมีเหล็กตัวนี้ค่ะที่เพิ่นใส่ใหม่ ก็มีแต่เหล็กตัวนี้ล่ะค่ะ ใหญ่กว่าเก่าว่าซั้น ให้มันหึกกว่าเก่าเพิ่นว่า ก็ซับตามทรงเดิมนี่ล่ะค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นถามว่า อั่น เป็นหยังมันคือบ่มีแง้งคือแต่กี้ว่าซั้น เฮ็ดจั่งใดน้อมันคือบ่มีแง้งว่าซั้น หนูว่ามันสะแหมค่ะ ก็เลยบ่อยากใส่ให้ บ่อยากใส่ให้ปานใดค่ะ มันเฮ็ดให้หัวมันมันสะแหม แต่ว่านี่ตามนี้ก็คือดีแล้วค่ะ อยู่กับที่ค่ะ สุบเข้าไปแล่นลงร่องค่ะ ลึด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 เลย ระวังแต่ตอใต้ดินเท่านั้นล่ะค่ะ มันสิเฮ็ดให้เหล็กเรา อั่น ระมัดระวังเอาค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าบ่มีปัญหาค่ะ ผ่าน นี่ค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อค่ะ ช่างยาอุบลค่ะ ช่างอยู่อุบล อำเภอโขงเจียม เบอร์โทรก็ ศูนย์แปดแปด หนึ่งศูนย์เก้า สี่สี่สองสี่ นะคะ โทรมาได้เลยค่ะ แอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้ค่ะ เบอร์นี้มี LINE แอดมาเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะ ผู้ใดที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ